บอกข่าวเล่าแจ้งจากท่านพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีจากการได้รับทราบข่าวสารว่ากัญชาถูกปลดล็อกจากบัญชียาเสพติดให้โทษซึ่งจะมีผลวันที่เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นต้นไปตอนนี้ยังถือว่าเป็นยาเสพติดอยู่ปลูกต้นเดียวกับบ่ได้ผู้ที่สนใจปลูกให้รอติดตามรายละเอียดต่อไปเด้อครับ
รู้จริง รู้ลึก รู้ชัด รู้รอบด้าน กับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์พบชาวอุบล วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน รวมทั้งสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทุกๆท่านครับ พบกับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์ พบพ่อแม่พี่น้องชาวอุบล ประจำวันนี้วันพุธที่หกเมษายนนะครับ วันนี้วันที่หกเมษายนเป็นวันสำคัญนะครับ เป็นวันจักรีครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันจักรี มีความสำคัญอย่างไรเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นวันที่ เมื่อสองร้อยสี่สิบปีที่แล้วนะครับ เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่งปฐมบรมกษัตริย์ของราชวงศ์จักรีแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ก็คือรัชกาลที่หนึ่งนะครับรัชกาลแรก ของราชวงศ์จักรี ในวันที่หก เมษายนเมื่อสองร้อยสี่สิบปีที่แล้วพ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบห้านะครับ ก็เป็นวันที่พระองค์ท่านทรงขึ้นครองราชย์ แล้วก็ทรงสถาปนา ให้กรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นเมืองหลวงของไทยแทนกรุงธนบุรีในสมัยนั้นนะครับ ซึ่งก็เป็นวันที่ พสกนิกรปวงชนชาวไทยนะครับต่างรำลึก ในพระมหากรุณาธิคุณ อย่างล้นพ้นนะครับที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระองค์ท่านทรงมีพระราชกรณียกิจ นานับประการเลยนะครับ ตั้งแต่เรื่องของการครองราชย์เป็นปฐมกษัตริย์ของราชวงศ์จักรีพระองค์แรก แล้วก็ทรงสถาปนากรุงเทพเป็นเมืองหลวง นอกจากนั้นก็มีโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสร้างพระบรมมหาราชวัง แล้วก็สร้างพระอารามหลวงสำคัญสำคัญหลายแห่ง สร้างป้อมปราการเพราะในสมัยนั้นก็ยังมีเรื่องของการสู้รบ กับทั้ง ชาวต่างชาตินะครับที่เข้ามา ล่าอาณานิคม การสร้างถนนคลองสะพานต่างๆที่อยู่ใน เขตพระนครนะครับในสมัยนั้น แล้วก็ในสมัยของพระองค์นั้น ก็ยังมีการทำสงครามอยู่โดยตลอดนะครับกับประเทศ พม่านะครับ พระองค์ท่านทรงทำสงครามถึงเจ็ดครั้งด้วยกัน ครั้งสำคัญก็ได้แก่สงครามเก้าทัพนะครับซึ่งก็เป็น สิ่งที่ เยาวชน ลูกๆหลานๆเราก็ได้เรียนรู้อยู่ ทรงชำระประมวลกฎหมายแล้วก็เรียกว่ากฎหมายตราสามดวงนะครับซึ่งใช้ มาอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ใน วันนี้นะครับจังหวัด ก็ได้มีการจัดเป็นพิธีถวายราชสักการะถวายพานพุ่มดอกไม้ โดยส่วนราชการต่างๆก็ได้ไปโดยพร้อมเพรียง ทำจัด จัดพิธีที่ ศาลากลางจังหวัดนะครับ วันนี้ช่วงเช้าก็ ดำเนินการ เพื่อที่จะรำลึกถวายราชสักการะแด่พระองค์ท่านนะครับซึ่งเป็นปฐมกษัตริย์ของราชวงศ์จักรีแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ก็เป็นที่ ถือว่าเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้นนะครับที่มีต่อ ปัสยามประเทศหรือประเทศไทยนะครับ วันนี้กลับมาที่เรื่องโควิดเร็วสักนิดหนึ่งนะครับเพราะมีข้อมูลที่จะนำเรียนพ่อแม่พี่น้องเพิ่มเติม ในเรื่องของจำนวนของผู้ติดเชื้อนั้น ในระดับประเทศเมื่อวานนี้ตัวเลข ลดลงครับ ติดเชื้อเมื่อวานนี้ สองหมื่นหนึ่งพัน คน แล้วก็ผู้เสียชีวิตก็ขยับลงมานิดหนึ่งนะครับ เมื่อวานนี้เก้าสิบเอ็ดคนด้วยกัน วันก่อนเนี่ยสูงสุดคือเก้าสิบเจ็ดคนนะครับเมื่อวานนี้ลดลงเหลือเก้าสิบเอ็ดคน แต่ก็ยังระดับเก้าสิบขึ้นอยู่นะครับก็ยังถือว่าสูงอยู่ แล้วก็เป็น สิบประเทศแรกของโลกนะครับที่มีผู้เสียชีวิตค่อนข้างมากกว่าประเทศอื่นๆเราก็อยู่ในลำดับประมาณแปดหรือเก้านี่แหละครับ ที่มีผู้เสียชีวิตมากในแต่ละวัน ของอุบลราชธานีของเรา อย่างที่ผมกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องครับ ตัวเลขเมื่อวานเราลดลงไม่ถึง สองพัน แต่วันนี้ ตัวเลขเมื่อวานนี้ก็ขึ้นนะครับ เป็น สามพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด คน เป็นตัวเลขที่สูงที่สุดอีกครั้งหนึ่งนะครับของจังหวัดอุบลราชธานีของเรา สามพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด คนด้วยกัน ตัวเลขตัวนี้ก็รวมทั้งการตรวจแบบยืนยันหรือ พี ซี อาร์ แล้วก็ตรวจแบบด้วยตนเองหรือ เอ ที เค นะครับรวมสองตัวนี้แล้ว สามพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด คนสูงที่สุด ตั้งแต่มีโรคโควิดมานะครับเมื่อวานนี้เป็น ตัวเลขมากที่สุดเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับคุณหมอก็ได้ ออกมาพูดถึงภาพรวมของการติดเชื้อเนี่ย ใน ระดับภาพรวมของประเทศ ก็ถือว่ามีจำนวนผู้ติดเชื้อค่อนข้างมากอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ วันหนึ่ง สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นแปดพัน แล้วก็ มีผู้ป่วยที่เป็นตรวจโดย เอ ที เค อีกจำนวนหนึ่งนะครับ ซึ่งถึงแม้อาการโดยทั่วไปจะไม่รุนแรงนะครับยกเว้นผู้ที่มีอาการมากกว่า คนอื่นเขาเนี่ยก็คือหนึ่งวัคซีนขาดช่วง ไม่ได้รับวัคซีนตามห้วงเวลาที่กำหนด หรือมีโรคประจำตัวต่างๆเหล่านี้นะครับก็เป็นความเสี่ยงที่จะทำให้บุคคลนั้นเนี่ยจะมีอาการมากกว่าคนอื่น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณหมอเขาก็บอกว่านะครับเด็กเล็กนี่นะครับ ขณะนี้เนี่ยมีอาการป่วยอัตราป่วยเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับ โดยเฉพาะเด็กเล็กก็คือเด็ก ตั้งแต่ ศูนย์ถึงสี่ขวบนะครับ หรือสี่ขวบลงไปเนี่ยครับพูดกันง่ายๆเด็กเล็กสี่ขวบลงไป ป่วยกันมากเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ที่อันตรายที่เสี่ยงสูงเพิ่มขึ้นไปอีกคือเด็กเล็ก ที่มีโรคประจำตัวนี่แหละครับที่จะอันตรายมาก เพราะว่าเด็กเล็ก สี่ขวบลงไปเนี่ย เขายังไม่ได้รับวัคซีนยังฉีดวัคซีนไม่ได้นะครับ แล้วก็มีถ้ามีโรคประจำตัวด้วยเนี่ย เมื่อ ติดเชื้อโควิดแล้วเนี่ยอาการก็จะมากอาการก็จะรุนแรง แล้วประกอบกับผู้ปกครองอาจจะ สังเกตไม่ทันนะครับ นึกว่าเป็นป่วยธรรมดาไข้ธรรมดายังไม่ได้สังเกตอาการอะไรมากแล้วก็ไปหาหมอช้าทำนองนี้นะครับ ก็ทำให้เกิดอันตรายได้ ดังนั้นคุณหมอทางกระทรวงสาธารณสุขเขาก็ออกมาบอกเลยนะครับว่า พ่อแม่ผู้ปกครองต้องสังเกตอาการเลยนะครับเด็กเล็กสี่ขวบลงไปเนี่ยนะครับ เพราะบางทีเขาก็ พูดบอกอะไรก็ไม่ไม่สื่อสารอาจจะยังไม่ไม่ชัดเจนยังไม่ได้บางถ้าอายุน้อยๆเนี่ยนะครับ เขาก็แนะนำว่า หนึ่งเนี่ยให้ดูเรื่อง อุณหภูมิของร่างกายหรือการมีไข้เนี่ยนะครับ ถ้าสูงสามสิบเก้าองศาเนี่ยถือว่าต้องต้องระวังแล้วนะครับต้อง เอ่อเตรียมที่จะไปหาหมอ หรือสังเกตอาการเพิ่มเติมคือการหายใจหอบ เร็ว เร็วกว่าปกตินะครับหน้าอกบุ๋มก็คือหายใจลึกลงไปนะครับ ปีกจมูกบานนั่นหมายความว่าหายใจไม่สะดวกแล้วนะครับ ปากเขียวนี่คือหายใจแล้วออกซิเจนเข้าไปในร่างกายไม่เพียงพอ ระดับออกซิเจนของเอ่อที่วัดปลายนิ้วเนี่ยนะครับน้อยกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีอาการซึม งอแงไม่กินนมนะครับถ่ายเหลวอาเจียนต่างๆเหล่านี้เป็นต้น อาการรวมๆเหล่านี้แหละครับ ถ้ามีอาการหนึ่งอาการใดนะครับไม่จำเป็นต้องมีทั้งหมดนะครับ มีอาการหนึ่งอาการใดอย่างที่ผมกล่าวมานี้เนี่ยถ้าเป็นเด็กเล็กเนี่ย สี่ขวบลงไปเนี่ยนะครับ ต้องรีบไปพบแพทย์เลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับไม่ต้องรอ สิ่งใดแล้วนะครับเพราะว่า จะเกิดอันตรายได้นะครับนี่คือคุณหมอของกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ออกมาให้ข้อมูลกับ สื่อมวลชนนะครับแล้วก็ให้มีการ ปฏิบัติ โดยเฝ้าระวังกันอย่าง ใกล้ชิดหน่อยนะครับเพราะเด็กเขาก็ มีการแสดงอาการอะไรก็ได้ไม่มากเลยนะครับก็ได้แต่เราต้องสังเกตอาการ ซึ่งขณะนี้เนี่ยตั้งแต่โอไมครอนระบาดเนี่ยนะครับ เด็กสี่ปีหรือน้อยกว่าสี่ปีลงไปเนี่ย เสียชีวิตไปแล้วยี่สิบเจ็ดรายด้วยกันทั้งประเทศเราเนี่ยนะครับก็ถือว่าสูงนะครับ ถือว่าสูง แล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือเด็ก เหล่านี้เนี่ย มีโรคประจำตัวครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่คือปัจจัยสำคัญเลย ดังนั้นอย่างที่กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบนะครับ ผู้ที่ ต้องเฝ้าระวังนะครับก็คือผู้สูงอายุกับเด็กอ่อนนะครับตอนนี้ กับผู้ที่มีโรคประจำตัว ก็ต้องอันที่หนึ่งเลยครับเรื่องของวัคซีนนะครับ ถ้ารับยังไม่ได้รับเข็มใดเลยเนี่ยก็คงต้องพิจารณาแล้วละครับอาจจะต้องเปลี่ยนใจมารับเข็มหนึ่ง แต่ถ้าฉีดเข็มหนึ่งแล้วเข็มสองแล้ว เข็มสามยังไม่ได้รับเนี่ยถ้าเกินสามเดือนแล้วเนี่ย ก็ให้ เข้ามาขอรับเข็มสามเลยนะครับเพราะจะเป็นเข็มกระตุ้นซึ่งเป็นเข็มสำคัญมากเพื่อนคุณหมอเขาก็ ยังประประกาศอยู่โดยตลอดเลยนะครับว่าเข็มสามเนี่ยเป็นเข็มกระตุ้นที่มีความสำคัญ ถ้า เลยสามเดือนไปแล้วเนี่ยจำเป็นต้องกระตุ้นนะครับเพื่อให้ภูมิคุ้มกันเนี่ยสูงขึ้น แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยต้านทานต่อความรุนแรงของโรคได้ มากกว่าคนที่ไม่ได้ฉีดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน ช่วงสงกรานต์นะครับ เมื่อวานนี้คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดอุบลราชธานีของเราก็มีการประชุมกัน มีการพิจารณา ประเมินสถานการณ์ต่างๆด้วยจะใกล้สงกรานต์ด้วยนะครับและประกอบกับที่ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดของประเทศเนี่ย เขาได้มีประกาศหรือข้อกำหนดออกมา เอ่อเป็นฉบับล่าสุดนะครับฉบับที่สี่สิบสาม เอ่อประกาศเมื่อวันที่สามสิบมีนาคม แล้วก็มีผลเนี่ยก็คือวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมานี้เอง ซึ่งเนื้อความเขาก็พูดหลักๆโดยสรุปเนี่ยนะครับเขาก็พูดอยู่สองส่วน ส่วนแรกเนี่ยพูดถึง สถานการณ์ภาพรวมที่จะมีการผ่อนปรน ให้จังหวัดต่างๆเนี่ย ลดระดับความรุนแรงลงนะครับโดยปรับสี ของจังหวัดนั้นๆถ้ายกตัวอย่างอุบลของเราก็ได้ครับง่ายๆเราเดิมเนี่ยเป็นสีส้มหรือเป็นพื้นที่ควบคุมนะครับนี่คือจังหวัดอุบลราชธานีที่ ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดของประเทศเนี่ยเขาประกาศนะครับว่าอุบลเป็นสีส้มหรือพื้นที่ควบคุม ในประกาศหรือข้อกำหนดอันล่าสุดเนี่ยนะครับ เป็นคำสั่ง ที่ออกมาเนี่ยก็ ระบุว่า มีการปรับระดับ ของจังหวัดอุบลราชธานีของเราจากสีส้มเนี่ยเป็นเป็นสีเหลืองครับ เอ่อ เรียกว่าเป็นพื้นที่เฝ้าระวังสูง นั่นก็หมายความว่าความเข้มข้น ลดลงนะครับ ด้วยสถานการณ์จำนวนผู้ติดเชื้อเมื่อเทียบกับจังหวัดอื่นๆนะครับ ซึ่งก็มีจังหวัดที่เป็นสีส้มแล้ว ได้รับการ ปรับให้เป็นสีเหลืองเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับหลายจังหวัดอุบลเป็นหนึ่งในนั้นหนึ่งในหลายจังหวัดนั้น ที่เปลี่ยนจากเฝ้าระวังเอ่อเปลี่ยนจากพื้นที่ควบคุม มาเป็นพื้นที่เฝ้าระวังสูง ก็เรียกว่าสถานการณ์ดีขึ้นเมื่อเทียบกับจังหวัดอื่นๆที่ยังคงเป็นสีส้มอยู่นะครับ จากสถานการณ์นี้แหละครับที่สบค เขา หลักๆเขาจะพูดเรื่องการเปลี่ยนการปรับระดับ อีกเรื่องหนึ่งที่เขาพูดก็คือเรื่องของมาตรการตอนในช่วงสงกรานต์เนี่ยแหละครับ ที่อะไรไม่ควรทำอะไรที่ควรทำทำได้ ต่างๆนานาเหล่านี้ก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่ทางศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดเนี่ยก็ได้ออกเป็นข้อกำหนดออกมา เมื่อวานนี้คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเนี่ยก็เลยมีการประชุมนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในการประชุมก็ มีการพิจารณากันใน เรื่องของการเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้วเนี่ย มาตรการต่างๆเนี่ยเรามีอะไรต้องปรับบ้างนะครับ โดยหลักแล้วเมื่อวานนี้ก็ได้พูดกัน ใน เรื่องของการเฝ้าระวังมาตรการต่างๆก็ ยังคงต้องเข้มข้นในระดับเดิมอยู่นะครับ เพียงแต่ว่า ในสีเหลืองเนี่ยเขาก็ไม่ได้ห้ามเรื่องของการดื่มสุรานะครับในร้านอาหาร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อก็ได้ประเมินสถานการณ์แล้วนะครับ จังหวัดเราถึงแม้จะเป็นสีเหลืองก็ตามเนี่ยแต่ว่าจำนวนของ ผู้ที่ติดเชื้อแต่ละวันเนี่ยนะครับ แล้วก็จำนวนของผู้ที่ ป่วยหนักด้วยนะครับประกอบกัน เราก็เห็นว่าเรื่องของการอนุญาตให้ดื่มสุราในร้านอาหารเนี่ย ยังต้องมีขอบเขตจำกัดอยู่นะครับ จึงออกเป็นมตินะครับเมื่อวานนี้คณะกรรมการโรคติดต่อว่า ร้านอาหารเนี่ย การเปิดขายให้นั่งรับประทานที่ร้านเนี่ย นั่งได้จนถึงห้าทุ่มนะครับ หลังห้าทุ่มเป็นต้นไปเนี่ยต้องซื้อกลับนะครับก็ยังยังคงให้นั่งได้แค่ห้าทุ่มนะครับที่เหลือก็ต้องถ้าจะขายร้านนั้นจะขายต่อก็ต้อง ซื้อกลับไปทานบ้านนะครับไม่ให้นั่งแล้วนะครับเพราะดึกแล้ว ในส่วนของสุรานะครับ หรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย ก็จะอนุญาตให้ดื่มได้นะครับในร้านอาหาร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่เกินสามทุ่มนะครับ จำหน่ายสุราให้ดื่มสุราในร้านอาหารได้ไม่เกินสามทุ่ม อันนี้เป็นมติคณะกรรมการโรคติดต่อที่ผ่อนปลน เพิ่มขึ้นตามที่ <coughs> สบคเขาก็ปรับจากสีส้มเป็นสีเหลืองนะครับ จังหวัดก็ผ่อนปลนเพื่อที่จะให้ร้านอาหารเนี่ยก็จะสามารถมีช่องหายใจหน่อยนะครับเพราะว่า ก็คงปฏิเสธยากครับว่าการ รับประทานอาหาร ใน ร้านอาหารต่างๆเนี่ยนะครับที่ไม่ใช่ผับบาร์คาราโอเกะนะครับ ผับบาร์คาราโอเกะสถานบริการต่างๆขณะนี้ยังคงต้องปิดอยู่นะครับ ผับบาร์คาราโอเกะสถานบันเทิงสถานบริการต่างๆยังคงต้องปิดอยู่อันนี้ย้ำเลยนะครับ ที่พูดถึงการจำหน่ายสุราหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ถึงสามทุ่มนี้เนี่ยก็คือเฉพาะร้านอาหารทั่วๆไปที่ได้รับอนุญาตให้จำหน่ายสุรานะครับ เดิมเนี่ยเขาห้ามเลยแต่ตอนนี้ผ่อนปลนให้ดื่มนั่งดื่มได้ในร้านอาหาร แค่สามทุ่มนะครับ เลยสามทุ่มไปแล้วห้ามจำหน่ายห้ามดื่มในร้านเด็ดขาดนะครับอันนี้ก็ยังเป็นการผ่อน ผ่อนคลายให้แต่ยังมีขอบเขตอยู่เพื่อจะต้องประเมินสถานการณ์กันต่อครับ ว่าหลังจากนี้แล้วเนี่ยจะทำให้สถานการณ์เป็นอย่างไรต่อไปอีก แล้วก็อาจจะต้องมีการประเมินแล้วก็ต้องมีการมาปรับกันอีกถ้าเกิด มันมีสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนอกจากเรื่องของร้านอาหารที่มีมติแล้วนะครับ สิ่งที่สบคได้พูดถึงเนี่ยนะครับก็คือมาตรการในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยแหละครับ สิ่งที่เขาพูดถึงเป็น เกณฑ์แนะนำด้วยนะครับ เขาก็บอกว่า สำหรับประชาชนที่ กำลังวางแผนที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาเนี่ยแหละครับไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องเราอยู่จังหวัดใดก็ตาม จะกลับมาบ้านเรา หรือท่านที่ทำงานอยู่ที่อุบลจะกลับไปบ้านที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ เอ่อเขาก็บอกว่าอย่างน้อยเอ่อผู้ที่เดินทางเนี่ยนะครับ อย่างน้อยท่านต้องได้รับวัคซีนครบถ้วนนะครับ วันนี้ถ้ายังไม่ได้รับก็ไปฉีดได้เลย วันนี้ถ้ายังเอ่อยังไม่ครบเข็มสามนะครับยังไม่ได้เข็มสามก็ไปขอรับได้เลยเช่นเดียวกันนะครับ นี่คือคำแนะนำนะครับ แล้วก็เขาก็แนะนำต่อไปว่าการเข้าไป เอ่อเมื่อถึงบ้านของ เอ่อญาติผู้ใหญ่เราแล้วเนี่ยนะครับการเข้าไปกราบไหว้เยี่ยมเยียนพบปะญาติพี่น้องต่างๆ ก็แนะนำให้คนคนนั้นเนี่ยนะครับคนที่เดินทางเนี่ย ต้องประเมินอาการตนเองก่อนนะครับว่าตัวเองเสี่ยงอะไรมาหรือไม่ นะครับไม่ว่าไม่ใช่ว่าท่านเป็นเสี่ยงสูงที่สัมผัสกับคน ติดเชื้อเมื่อสองวันก่อนอยู่ยังต้องกักตัวอยู่แต่เดินทางกลับบ้าน ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยถ้าท่านจำเป็นต้องกลับจริงๆแล้วไม่อยากให้เดินทางถ้าคนมีความเสี่ยง แต่ถ้าจำเป็นต้องกลับจริงๆเนี่ยนะครับท่านก็ต้องประเมินตนเองแล้วต้องระมัดระวังตัวก็ต้องกันตัวเองแหละครับการเข้าไปกราบไหว้พบปะผู้สูงอายุญาติพี่น้องต่างๆก็ต้อง ตรวจ เอ ที เค ของท่านเองก่อน อย่างน้อยวันนั้นก็จะได้ยืนยันว่าท่านไม่มีเชื้อ แล้วก็วันสองวันข้างหน้าก็ต้องตรวจอีกทำนองนี้เพื่อที่อะไรครับเพื่อที่จะให้ ปู่ย่าตายายพ่อแม่ญาติพี่น้องที่เราไปหาเนี่ยเขาจะได้ไม่ติดเชื้อจากเชื้อที่เราเอาไปฝากพร้อมกับเทศกาลสงกรานต์นี่แหละครับ เขาก็แนะนำว่าให้ ให้ระมัดระวังตนเองสำหรับคนที่เดินทางเพื่อกลับไป ภูมิลำเนา แล้วก็ ผู้สูงอายุก็เช่นเดียวกันครับอยู่ที่บ้านเนี่ยญาติพี่น้องลูกหลานมาเนี่ยนะครับ เอ่อถ้าวัคซีนยังไม่ได้รับก็ควรจะฉีดนะครับเพราะว่าลูกหลานมาเนี่ย ก็ไม่รู้มาจากที่ไหนกันบ้าง มากหน้าหลายตาแล้วก็มีโอกาสเสี่ยงติดเชื้ออีกนะครับถ้าฉีดวัคซีนให้ครบได้ก็ฉีดเลยนะครับ เข็มสามถ้ายังไม่ได้รับเข็มกระตุ้นก็ฉีดเข็มสามเลยนะครับก็ติดประสานงานแจ้งขอจากอสมจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลได้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ ลูกหลานมาเราต้องใส่หน้ากากอนามัยไว้ก่อนเลยนะครับคนเป็นผู้สูงอายุ แล้วก็อาจจะแนะนำให้ลูกๆหลานๆที่มาจากต่างจังหวัดเนี่ยใส่หน้ากาก อยู่ในบ้านก็ใส่ได้นะครับ ทานอาหารก็แยกห่างๆกันหน่อยทำนองนี้นะครับก็ เรียกว่าเฉลิมฉลองสงกรานต์กันในวันแห่งครอบครัวเนี่ย ด้วยความระมัดระวังด้วยความวิถีใหม่ ด้วยความห่วงใยกันนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ ติดเชื้ออะไรต่างๆนานานะครับ ซึ่งเขาก็ประเมินกันด้วยความกังวลนะครับว่า ช่วงสงกรานต์เนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่ อาจจะทำให้เชื้อเนี่ยมันแพร่กระจายได้มากมายเลยนะครับเพราะว่าคนเดินทางกันมาก ไปมาหาสู่กันเนี่ยก็คือเอาเชื้อไปหากันนะครับ ดังนั้นถ้าตัดตอนให้ได้นะครับทำปฏิบัติอย่างที่สบคศูนย์บริการสถานการณ์โควิดได้แนะนำเนี่ยก็จะปลอดภัยนะครับ และที่สำคัญครับที่ ข้อกำหนดหรือคำสั่งของสบครวมถึงคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดด้วยเนี่ยนะครับ สิ่งที่ห้ามเลยนะครับอันที่หนึ่งคือ การเล่นน้ำสาดน้ำเล่นปะแป้งนะครับปาร์ตี้โฟม หรือกิจกรรมอื่นๆใดๆที่เป็นความเสี่ยงต่อการระบาดของโรคในพื้นที่สาธารณะ นั่นก็หมายความว่าการเล่นสงกรานต์ในลักษณะที่ เอามาสาดกันที่ถนนหนทางต่างๆในที่สาธารณะต่างๆนี้ไม่ได้นะครับปีนี้ห้ามนะครับ เป็นการ ถือว่าเป็นการ เสี่ยงต่อการระบาดของโรค เพราะว่า พอเล่นน้ำลักษณะแบบนั้นแล้วเนี่ยหน้ากากอนามัยก็ไม่อยู่แล้วครับแต่แบบนั้นแล้วน้ำเนื้ออะไรต่างๆก็จะ เป็นพาหะได้อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เชื้อเข้าสู่ร่างกายได้โดยง่ายโดยเร็วด้วย ดังนั้นเนี่ยการเล่นน้ำปะแป้งปาร์ตี้ต่างๆปาร์ตี้โฟมหรือ น้ำพุอะไรต่างๆเนี่ยกิจกรรมใดๆก็ตามเนี่ยในพื้นที่สาธารณะเนี่ยห้ามเลยนะครับ สำหรับการจัดกิจกรรมในหมู่บ้านชุมชนนะครับ อันนี้อนุญาตให้ดำเนินการได้ในส่วนที่เป็นงานประเพณีจริงๆเลยนะครับประเพณีจริงๆนะครับการที่จะเอาผู้สูงอายุมานั่งเรียงกันแล้วก็คนในหมู่บ้านมารดน้ำเนี่ยอันนี้ก็ห้ามนะครับเพราะว่าผู้สูงอายุนี่เปราะบางอยู่แล้วนะครับ ให้ท่านมานั่งแล้วก็คนอีกเป็นสิบเป็นยี่สิบสามสิบห้าสิบคนเนี่ยมาเดินเวียนรดน้ำแล้วก็หายใจรดกันอีกเนี่ย ก็ เป็นความเสี่ยงอย่างยิ่งเลยนะครับแล้วก็มาอยู่กันแออัดคนเยอะๆอย่างนั้นเนี่ยไม่ได้เลยนะครับก็ต้องงด ประเพณีที่จัดได้ก็คือการสรงน้ำพระในวัดอย่างเงี้ยครับที่เป็นลักษณะที่ไม่ใช่รวมคนต่างคนก็ต่างไปสรงน้ำการ ขนทรายเข้าวัดก็ต่างคนต่างไปที่ไม่ใช่เป็นการจัดเป็นงานเป็นเทศกาล อันนี้ก็สามารถทำได้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยท่านนายอำเภอก็จะเป็น คนที่จะให้คำปรึกษากับทางเจ้าอาวาสวัดต่างๆนะครับเพื่อที่ให้การจัด ประเพณีเนี่ยให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับไม่ขัดไม่เป็นการแพร่กระจายของโรค อย่างที่เรากังวลกันนะครับอันนี้ก็เป็นสาระสำคัญเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับสำหรับ มาตรการที่คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดอุบลราชธานีได้มีการประชุมแล้วก็ มีมติแล้วก็จะออกเป็นข้อกำหนด ให้ถือปฏิบัติกันต่อไปครับ วันนี้คงหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในวันมะอื่นเด้อพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับ
จังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี ขอเชิญทุกท่านช็อปของเด่น กินของดีที่มาระแม ครั้งที่ สาม วันที่ เจ็ด เมษายน หกห้า ณ บริเวณเรือโบราณ ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี พบกับของดีสี่แสง เลือกซื้อสินค้าเกษตรอินทรีย์ ภาคีเครือข่ายของหอการค้า สินค้าจากผู้ผลิตโดยตรง ศึกษาการทำปุ๋ยหมักแบบไม่กลับกอง ชมเรือโบราณ สนุกสนานกับกิจกรรมมากมาย อย่าลืม อย่าพลาด เจ็ด เมษายน หกห้า นี้กับงานช็อปของเด่น กินของดีที่ตลาดมาระแม ครั้งที่ สาม ณ เรือโบราณ ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี
ผู้ว่าอุบลเป็นห่วงเป็นใยใส่ใจดูแลสุขภาพพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเด้อ ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาทุกคนมาลดกันคนละครึ่งโดยการลดหวานครึ่งหนึ่งลดมันครึ่งหนึ่งลดเข้มครึ่งหนึ่งจากที่เคยกินอยู่ในแต่ละมื้อเป็นประจำเพื่อให้ห่างไกลโรคภัยเงียบเช่นโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงโรคไขมันในเลือดสูงและโรคหัวใจเพื่อสุขภาพที่ดีของพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเด้อ เริ่มได้ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปด้วยความปรารถนาดีจากท่านพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี